สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.5 ที่รักทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำราชาศัพท์ หมวดคำสรรพนามค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนบทเรียนก่อนนะคะ คำราชาศัพท์จะแบ่งการใช้กับบุคคล 5 ระดับนะคะ คือ 1. พระมหากษัตริย์ 2. พระบรมวงศานุวงศ์ 3. พระสงฆ์ 4. ข้าราชการผู้ใหญ่ และ 5. สุภาพชนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนคำราชาศัพท์หมวดคำสรรพนาม เรามารู้จักพระมหากษัตริย์ไทยและพระบรมวงศานุวงศ์กันก่อนค่ะ พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ 10 นะคะ มีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือมีพระนามเต็มว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระราชินีนะคะ มีพระนามว่าพระราชินีสุทิดา หรือมีพระนามเต็มว่า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีค่ะ สมเด็จพระพันปีหลวง หรือว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ พระองค์ภา หรือพระนามเต็มว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระองค์ที หรือพระนามเต็มว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูร สิริวิบูลราชกุมาร ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณ ต่อไปนี้เราจะเรียนรู้คำราชาศัพท์ หมวดคำสรรพนามค่ะ คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนบุคคล สัตว์หรือสิ่งต่างๆนะคะ เราแบ่งคำสรรพนามออกเป็น 3 ชนิดค่ะ สรรพนามบุรุษที่ 1 ใช้แทนตัวเราเอง อย่างเช่นคำว่า ฉัน ผม ข้าพเจ้า คำสรรพนามบุรุษที่ 2 แทนผู้ที่เราพูดด้วย อย่างเช่น คุณ เธอ นะคะ คำสรรพนามบุรุษที่ 3 เป็นคำที่ใช้แทนผู้อื่น สิ่งอื่น อย่างเช่น เขา มัน เป็นต้นค่ะ คำราชาศัพท์ที่เป็นคำสรรพนามบุรุษที่ 1 เป็นคำแทนตัวเรา เมื่อเราพูดกับพระมหากษัตริย์ และพระบรมวงศานุวงศ์ เราจะใช้คำว่า ข้าพระพุทธเจ้า อย่างเช่น ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายสัตย์ปฏิญาณตนว่า ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมคณะรัฐมนตรี จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ต่อไปเป็นคำราชาศัพท์ที่เป็นสรรพนามบุรุษที่สอง คือคำแทนผู้ฟังหรือผู้ที่เราพูดด้วย ถ้าเราพูดกับพระมหากษัตริย์ พระราชินี พระพันปีหลวงนะคะ เราจะใช้คำว่า ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท อย่างเช่น ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายการรับใช้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทอย่างสุดความสามารถพะยะค่ะ ต่อไปเป็นคำราชาศัพท์ คำสรรพนามบุรุษที่สอง ใช้แทนผู้ฟังหรือผู้ที่เราพูดด้วย ถ้าเราได้พูดกับพระโอรส พระธิดา หรือพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ เราจะใช้คำว่า ใต้ฝ่าละอองพระบาท อย่างเช่น ถ้าเราใช้คำราชาศัพท์สรรพนามบุรุษที่สองแทนพระราชธิดานะคะ เราก็จะใช้คำว่า ใต้ฝ่าละอองพระบาท อย่างเช่นประโยคที่ว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายการรับใช้แด่ใต้ฝ่าละอองพระบาทด้วยชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายพระพรแด่ใต้ฝ่าละอองพระบาทเนื่องในวันคล้ายวันประสูติ ต่อไปเป็นคำราชาศัพท์คำสรรพนามบุรุษที่สามคำที่เราแทนผู้ที่เรากล่าวถึงนะคะ ถ้าเราพูดกับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะคะ เราจะใช้คำสรรพนามว่าพระองค์นะคะ อย่างเช่น ตอนนี้เราจะเอ่ยถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ อย่างเช่น พระองค์ท่านเสด็จไปเยี่ยมราษฎรตลอดพระชนชีพ ตรงนี้เป็นสมเด็จพระเทพนะคะ หรือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ถ้าเราเอ่ยถึงพระองค์ท่าน เราก็จะพูดตัวอย่างเช่น พระองค์ท่านทรงมีพระเมตตาเป็นอย่างยิ่ง ตรงนี้เป็นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญานะคะ พระองค์ท่านเป็นพระราชธิดาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แต่พระองค์ท่านได้ลาออกจากฐานันดรศักดิ์นะคะ เราก็เลยเรียกพระองค์ว่าทูลกระหม่อมนะคะ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา ทรงมีพระสิริโฉมที่งดงาม สรุปแล้วนะคะ คำราชาศัพท์ต่างๆ เป็นคำที่เราควรรู้จักและเข้าใจความหมายและวิธีใช้นะคะ เราสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้จากข่าวในพระราชสำนัก ซึ่งมักออกอากาศทางโทรทัศน์ในเวลาประมาณ 20 นาฬิกาของทุกวันค่ะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ